มาดูสรุปสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชากันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานโดยตรงจากกองทัพเลย
ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 นะครับ เป็นเหตุการณ์ปะทะในวันที่ 12 ธันวาคม 2568
คำถามคือ แล้วเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดน เรามาดูภาพรวมของเหตุการณ์กันครับ
สถานการณ์เริ่มขึ้นตอน 9 โมงเช้าครับ แล้วก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องเลย
การปะทะค่อนข้างรุนแรงนะครับ ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธหนักยิงเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยหลายจุดเลย
อาวุธที่ใช้ก็มีหลายอย่างครับ แต่ตัวที่น่าจับตาก็คือจรวด BM-21
นี่แหละครับหน้าตาของ BM-21 ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธหลักที่ถูกใช้ในวันนั้น
ทีนี้มาดูพื้นที่การสู้รบกันบ้างครับ หลักๆ แล้วมีอยู่แต่จุดใน 3 จังหวัด เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุด
เริ่มกันที่จุดแรกเลยครับ ช่องอานุมาที่จังหวัดอุบลราชธานี
ที่นี่มีการใช้ทั้งปืนใหญ่ จรวด และโดรนโจมตี ส่วนฝ่ายไทยก็ใช้โดรนและอาวุธยิงสนับสนุนตอบโต้กลับไป
จุดต่อไปครับ พื้นที่พระวิหารห้วยตามาเลียที่จังหวัดศรีสะเกษ
ตรงนี้ก็มีการใช้ปืนใหญ่กับจรวด BM-21 เหมือนกันครับ ฝ่ายไทยก็ปฏิบัติการตอบโต้ตามแผนที่วางไว้
ยังอยู่ในศรีสะเกษนะครับ ที่พื้นที่ภูมะเขือ
ที่นี่นอกจากอาวุธหนักแล้วยังมีการใช้โดรนหลายแบบด้วย แต่ฝ่ายไทยก็ยังยึดพื้นที่และตอบโต้กลับไปได้
ขยับมาที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างครับ ที่นี่ก็มีปะทะกันหลายจุดเหมือนกัน ในโซนช่องจอมการปะทะใช้แค่อาวุธปืนเล็กกับคอครับ ฝ่ายไทยยังตรึงกำลังไว้ตามแนว
ยังอยู่ที่สุรินทร์ครับ อีกจุดสำคัญก็คือพื้นที่ช่องคนา ถึงแม้จะโดนโจมตีหนักด้วยจรวด BM-21 แต่สุดท้ายฝ่ายไทยก็สามารถยึดที่หมายสำคัญและควบคุมพื้นที่ไว้ได้ การปะทะยังลามไปถึงพื้นที่ปราสาทตาควายกับเนิน 350 ด้วยครับ จุดนี้มีการใช้อาวุธที่หลากหลายมากครับ ทั้งปอคอจรวดไปจนถึงโดรน ส่วนฝ่ายไทยก็ปฏิบัติการตามแผนต่อไป
และมาถึงจุดสุดท้ายครับที่ปราสาทตาเมือนในอำเภอพนมดงรัก
ถึงจะมีการโจมตีเข้ามาด้วยอาวุธหลายชนิด แต่ฝ่ายไทยก็ยังสามารถตรึงกำลังรักษาพื้นที่ตามแนวไว้ได้ครับ
สุดท้ายทางกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้ยืนยันนะครับว่าจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาความปลอดภัย และอธิปไตยของชาติ
นั่นคือสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดจากรายงานนะครับ แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ เรื่องนี้จะเป็นสัญญาณของอะไรต่อไป